มาไก่ปานนี้สิมาท่านบองสินะท่านเด้อครับพี่น้องเวทียังขึ้นฉากครับ กำลังขึ้นฉากครับผม บอกโอเคเดี๋ยวครับไอ้ขึ้นทั้งเวทีคนกำลังเรียนมาแล้ว เดี๋ยว ด้านหลังครับผมด้านหลังครับ ครับแชร์ช่วยแชร์ให้คุณพ่อด้วยอีลาเป็นไดครับ
หลานไปหาได้กิน
โอ้ยพี่น้อง
ปวดขาหลาย
บ่ได้ไล่สดเห็นโตแท้อีหลานี่ล่ะอันนี้คือ สังขารที่แท้จริงของอีหลา
ว่ามีต้มไก่กินบ่
เอาต้มไก่ให้เราเนี่ย ต้มไก่ใส่ซ่าแม่
ธรรมดาเลยก่อน
<laughs>
บายแม่เอา
สวัสดีครับ
แม่ละออ
ขอบพระคุณครับ
อยู่อลันเด้อ
จำได้อยู่ครับ
เอาสมโอมาให้สมโอมา
ครับ สมโอ
เอาดอกไม้มาให้
อ๋อครับ
นี่มากันหลาน
เท่าอาดบ่ได้มาอาดแม่นมอาดมันขับรถ
นึกว่าน้องแอนมาเด่นแม่มานี่ตาตำปลามาให้
<laughs> กูต่อยกำลังวางแผน ใส่ฉาก ท็อป อันนี้เขาเอามาเองบ่ โค้งทางเทิงของเขาเองมันบ่ได้ มาตรฐาน มันบ่มีแนวมาบังจักหน่อยเลยบ่ บ่ได้แล้ว ของเรามีอย่างนี้ไหมครับ
ไก่คอนแล้ว
อ๋อ มันเป็นอย่างที่ยังมา
อันรถมันนั่นควรออกนะแต่ก็ได้เติมน้ำ
เออ
รถคันนั้นมันต้องเติมน้ำตลอดครับ
แต่ว่ามาแล้วเนาะ หมายถึงว่าเราจอดสอบบ่หรือเราจอดพักซื้อ อ๋อ ใส่ฉากนี่ก็แล้วล่ะ เวทีชุดนี้ก็คือเป็นเวทีชุดเดิมที่เรา ใช้นะครับดีคือกันเด้พี่น้องมีเวทีสองชุด ขันไก่เองสิกะ อันนี้ลุยนี่มันจะใส่เฮ้ย ที่ คือดีคือพอดีแถววะ
มันเป็นเศษนะเตรียมบริษัทเหลืองทั้งใจ
อืม แสดงอยู่ใสจ้าอยู่ท่านน้ำไหลสายแก้วครับผมท่านน้ำไหลสายแก้วอำเภอเขาฉกรรจ์ครับ
โอเคครับ เก็บอยู่บ่
ท่านน้ำไหลสายแก้วอำเภอเขาฉกรรจ์ครับ
ดนตรีเขาครับซาวด์ครับ
หน้าเวทีเริ่มหลายแล้วครับหน้าเวทีพี่น้องมาแบบ ปูสาดมาปูสาดล่อมากินข้าวแลงหน้าฮ้าน พ่อกับบ่ได้อาบน้ำเลย2 ทุ่มละกำลัง2 ทุ่ม อาจารย์จอร์จช่วงนี้เริ่มหล่อครับตั้งแต่มีแฟนนะครับ แต่ว่าขาห้างเทียก็เป็นลอยๆอยู่ครับ แต่ได้เมียนี่ตีกลองขาลอยเนาะ มือกลองสุดหล่อครับอาจารย์จอร์จครับผู้นึงเดียวล่ะ ขาเลาะแบน เลาะอยู่มดขึ้นแลนใหม่บักฮานี่ เดิกเดิกเดินเดินเห็นอยู่น้ำขังเมมอยู่น้ำปลาซาบุญ อันนี้ เอาไม้มาเนี่ย ส่วน